โดน ไม่เหลือ ไม่เหลือ ติด มาแล้ว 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 เรียบร้อย แอ่งแมง นี่ โอเค นี่ ไม่ต้องอะไรมากครับ แค่นี้ก็ได้กินแล้ว ครับ ไซส์ประมาณ น่าจะประมาณครึ่งกิโลอะไรประมาณนี้แหละ นี่เลย โน่นน่ะ ข้างบนโน่นน่ะ อุ้ย ท่านผู้ชม เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขึ้นยางก่อน เดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึง โดนแล้ว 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 โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 มานี่ละ วิ่งไปนู่นเลยครับ ปื๊ดนู่นแหละ มาละ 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 นู่นเลยครับ นั่นแหละ ตัวนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากไอ้ติดกิ่งไม้อะนะ โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 สายวิ่งแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว มันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากไอ้มันติดกิ่งมงกิ่งไม้อะไรอะนะ แต่ก็โดนครับ นี่ มานี่ละ มานี่ละ หิ้วขึ้นมา หิ้วขึ้นมา ติดกิ่งนี้ นี่ ไซส์งามๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8 ขีด เนี่ย ตัวเนี้ยผมไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย ตัวเนี้ยหนักกว่าไอ้สองตัวเนี้ยแค่ขีดเดียวเองอะ ขีดนิดๆเองอะ เพราะว่าน่าจะหนักประมาณสัก 2 ขีดหรือว่า 3 ขีดอะนะ